ข่าวดี ข่าวใหม่ ข่าวที่ต้องแชร์ให้เพื่อนรู้ อยู่หน้าโปรไฟล์ให้เราสังเกตกล่องขาเข้า กดเข้ามากล่องขาเข้า เราต้องการส่งข้อความหาใคร อดีตเราไม่สามารถส่งรูปภาพได้ ปัจจุบันเราสามารถถ่ายได้ทั้งภาพสด และก็ส่งทั้งรูปภาพในคลังวิดีโอของเรา ตัวอย่างบอสออนกดเข้าไปที่กล้องก็จะเป็นกล้องถ่ายปัจจุบัน เราสามารถกดถ่ายรูปและก็กดนำส่งให้กับเพื่อนของเราได้เลย ตัวนี้บอสออนจะไม่ส่งเนาะ ทีนี้มาดูตัวสติกเกอร์ ตัวสติกเกอร์เราก็สามารถส่งสติกเกอร์ได้ และตัวกรอบสี่เหลี่ยมจะเป็นกรอบรูปภาพ หากเรากดเข้าไปกรอบสี่เหลี่ยม ก็จะเข้าสู่คลังภาพคลิปวิดีโอและภาพนิ่งของเรา เราสามารถเลือกภาพที่เราจะส่งและกดนำส่งได้เลย ตัวนี้ก็จะไปอยู่ที่กล่องข้อความหาเพื่อนเรากับรูปภาพของเราแล้วนะ นี่คือการอัปเดตล่าสุดและเป็นข่าวดีมากๆเลย หากเราส่งผิดล่ะทำยังไง เราก็กดไปที่รูปภาพค้างไว้ ตัวถังขยะจะขึ้นมา แล้วเราก็กดลงถังขยะได้เลยทั้งข้อความและสติกเกอร์เนาะ อยากเรียนรู้ TikTok TikTok Shop สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามบอสออนนี่โค้ชไว้นะ